มึงแกล้งกูปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งซะหน่อย ก็มึงเคยบอกกูว่า มึงชอบเสียงเวลาเปิดกระป๋องไม่ใช่เหรอ
แกล้งกูชัดๆเลยมึงอะ
กูไม่ได้แกล้งซะหน่อย นี่ กูมีกระป๋อง อร่อยปะ
อืม
งั้นเราเข้างานกันไหม เดี๋ยวเขาจะประกาศแล้วเนี่ย ไปกันเถอะ
เออมึง ว่าทีมเราจะชนะปะวะ
ทำไมวะ มึงไม่มั่นใจเหรอ ไม่เป็นไร ดูจากผลงานแล้วเนี่ย ไม่ชนะก็แย่ละ เนี่ยตอนนี้กูยังคิดหนักอยู่เลยนะ ว่ากูจะบินตามไปฟินแลนด์ยังไงดี
มึงนี่พูดเวอร์เกิน
ไม่รู้ดิ จะนั่งตั๋วยังไงดีนะ First Class หรือ Business Class ดีนะ
ตามหาตั้งนานอยู่นี่เอง ไปหน้าเวทีเร็วเขาจะประกาศผลละ
เออ ไป
เข้าอะไรกัน
ช่วงสุดท้ายของงานโนวาโต้วาที การแข่งขันโต้วาทีคณะรัฐศาสตร์ ประจำปี 2566 นะคะ และสำหรับผู้ชนะเลิศของเราในวันนี้ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ มหาวิทยาลัยบัณฑิตอภิวัฒน์ค่ะ เชิญเลยนะคะ เชิญไปรับถ้วยรางวัลแล้วก็มาถ่ายภาพด้านหน้าเวทีค่ะ เชิญค่ะ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ
มองกล้องดิ เผื่อคุณแม่ดูอยู่นะ คุณแม่ต้องภูมิใจในตัวมึงมากแน่ๆเลย
จะหมดวาระที่ทั้งสนเก็บมันไว้ ทั้ง